สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงสายของวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็ค สภาพอากาศกันเป็นประจำเช่นเคยทุกวันนะครับและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตานะครับของพายุแมตโม ที่จากการอัปเดตล่าสุดนะครับขณะนี้มันมาเข้าใกล้กับทางช่วงทางเกาะไหหลำแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเคลื่อนตัว ลงสู่บริเวณทางช่วงอ่าวตังเกียนะครับซึ่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง ในช่วงประมาณเช้ามืดนะครับของคืนนี้นะครับก็คือในช่วงค่ำคืนไปหาช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 6 ประมาณช่วงตี 2 ตี 3นะครับก็จะขึ้นฝั่งแถวทางประเทศจีนเยื้องๆใกล้หน่อยเดียวกับทางช่วงประเทศเวียดนามพอหลังจากนั้นประมาณช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆมาหาช่วงสายๆเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวเข้าทางช่วงเวียดนามทางตอนบน นะครับหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลง อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ต้องบอกว่ามีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวล อากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุม ทางช่วงเวียดนามทางลาวแล้วก็ทางประเทศไทยตอนบนนั้น ถือว่าเริ่มมีกำลังแล้วก็กำลังที่จะค่อยๆมีกำลังแรงขึ้นนะครับในส่วนของความเย็นทำให้พายุแมตโมจะอ่อนกำลังลงแล้วก็จะ สลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้มรสุม ก็จะมีกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับถึงแรงมาก จะปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทาง อ่าวไทย ทำให้ในประเทศไทยนะครับช่วงตั้งแต่วันที่ 5 6 แล้วก็ถึงวันที่ 7 ในประเทศไทยก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ ท่านผู้ชมครับจากการอัปเดตล่าสุดของแบบจำลองนะครับในช่วงประมาณวันที่ 18-19 กันยายนนะครับ ท่านผู้ชมมาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับจากข้อมูลนะครับอัปเดตล่าสุดของโมเดล ECMWF นะครับในช่วงประมาณวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ นี่นะครับก็ต้องคอยจับตาแล้วก็ต้องคอยลุ้นว่า มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า นะครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนความกดอากาศต่ำที่มีกำลังค่อนข้างแรง ก็จะเคลื่อนตัวมานะครับเตรียมที่จะรู้สึกว่าจะขึ้นฝั่งทางช่วงเวียดนาม แล้วก็ส่งผลกระทบกับทางลาวนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะทางช่วงภาคอีสานก็อาจจะมีลุ้นได้นะครับแต่แอดมินว่าแนวโน้มมันน่าจะเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับก็ขอให้ดูแบบดูกัน อัปเดตกันไปนะครับแต่อย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะว่าจากวันนี้จนถึงช่วงวันที่ 18-19 ตุลาคมยังห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตประกาศเตือนกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับล่าสุดก็เป็นฉบับที่ 7 เรื่องของพายุแมตโม เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 5 ตุลาคม 2568 พายุโซนร้อนกำลังแรงแมตโมบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 20 องศาเหนือ ลองจิจูดอยู่ที่ 112 องศาตะวันออกความเร็วของลมสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของทางประเทศจีนในวันนี้ 5 ตุลาคม 2568 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีนได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 6-7 ตุลาคม 2568 โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย จากอิทธิพลของพายุแมตโมส่งผลในช่วงวันที่ 5-7 ตุลาคม 2568 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคเหนือและทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางแห่ง รวมทั้งในพื้นที่ที่เป็นด้านรับมรสุมของทางช่วงภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเดินเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คในส่วนของกระแสลมบนชั้นมรสุมนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม นะครับ จากการอัปเดตของแบบจำลอง ซึ่งจากการคาดการณ์ของแบบจำลองนะครับ มรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางฝั่งของทะเลอันดามันก็ดีในประเทศไทยก็ดีนะครับ แล้วก็ในช่วงอ่าวไทยเนี่ยนะครับ มรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเราดูจากเฉดสีนะครับเฉดสีฟ้านะครับ เริ่มเปลี่ยนเป็นเฉดสีเขียว แล้วก็เฉดสีเหลืองนะครับ โดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบนเนี่ย ก็ถ้าเราวัดค่าดูนะครับแถวทางโซนบุรีรัมย์เนี่ยก็ประมาณ28กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอนแก่นจะอยู่ประมาณ27นะครับในขณะที่ทางช่วงภาคตะวันออกตอนบนแถวทางปราจีนบุรีสระแก้วเนี่ยประมาณ38ทางโซนกรุงเทพยังอยู่ประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็บริเวณทางช่วงภาคเหนือมีกำลังค่อนข้างอ่อน ประมาณ11กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่จะมีผลกระทบกับมวลเย็น ก็อาจจะทำให้มีปริมาณของฝนตกประปรายได้นะครับมาดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับ ทางช่วงภาคใต้นะครับแถวทางชุมพรประมาณ27ทางนครศรีธรรมราชประมาณ23แล้วก็ทางตอนล่างเนี่ยประมาณ20ในขณะที่ทางอ่าวไทย ประมาณ23กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากการเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พายุไต้ฝุ่นแมตโมนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับทางช่วงเวียดนามทางตอนบนแล้วก็ถ้าเราดูจากในภาพนี้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเลยก็คือประมาณ ช่วง 6 โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนะครับมีแนวโน้มที่กำลังจะเคลื่อนตัว เข้ามาใกล้กับทางช่วงเวียดนามก็คือทาง กำลังลงอ่าวตังเกียนะครับลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นในประเทศไทยตลอดทั้งวันวันนี้ ความชื้นจะน้อยฝนจะน้อยแดดส่วนใหญ่ นะครับจะแดดเป็นส่วนใหญ่แต่ต้องเฝ้าระวัง ในช่วงประมาณเช้ามืด ให้ดีนะครับเช้ามืดของวันจันทร์ก็คือในช่วงค่ำคืน ของวันอาทิตย์นะครับไปหาช่วงเช้ามืดของวันจันทร์เนี่ยนะครับคืนนี้นะครับ ให้ระวังนะครับในช่วงประมาณตี 2ตี 3เป็นต้นไปเพราะว่าพายุมันเคลื่อนตัว ขึ้นฝั่งทางจีนนะครับแล้วก็เข้าใกล้เตรียมที่จะขึ้นเคลื่อนตัวพัดผ่าน ทางช่วงเวียดนามเนี่ยนะครับเมื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยขึ้นฝั่งก็แน่นอนว่ามันจะอ่อนกำลังลงฉะนั้นระดับพายุระดับไต้ฝุ่นเนี่ยเมื่อขึ้นฝั่งอ่อนกำลังลงนะครับคิดดูความควบแน่นของความชื้นเนี่ยมันก็จะถูกกระจายออกมาเพราะว่ากำลังมันอ่อนลงปริมาณความชื้น จากรัศมีวงรอบนอกของพายุเนี่ยมันก็จะเริ่มกระจายตัวทำให้จะ มีฝนเพิ่มขึ้นทางประเทศไทยนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้เป็นต้นไปอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนะครับแถวโซนบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะเป็นทางอีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับทางอีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในช่วงวันที่ 6 วันที่ 7เนี่ยปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่าพายุมันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วความชื้นมันก็กระจายตัวมานะครับสังเกตได้แล้วก็กระแสของแรงลมบนในชั้นมรสุมเนี่ยก็มีกำลังแรงมากนะครับเพราะว่า ถ้าเราวัดดูบริเวณทางช่วงภาคเหนือเนี่ยนะครับ ก็กำลังแรงลมเนี่ยมีประมาณตั้งแต่20กว่าๆจนถึงประมาณ 30-40 ก็มี นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวทางขอนแก่นนะครับ 23 แล้วก็ทางช่วงชัยภูมิประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางโคราชประมาณ 24 นะครับ ทางภาคกลางด้านรับมรสุม ประมาณ 39 นะครับ แถวทางโซนกาญจนบุรีนะครับ ประมาณ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉะนั้นไม่แปลกครับที่ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้น ลักษณะสภาพอากาศทั่วไปวันที่ 5 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักเอาไว้ด้วย เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยสำหรับบริเวณทางทะเลอันดามันทางตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันทางตอนล่างและทางอ่าวไทยมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นแมตโมบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย และคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของทางประเทศจีนในช่วงบ่ายของวันนี้ 5 ตุลาคม 2568 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ โดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย จากนั้นเรามาดูคาดการณ์พยากรณ์อากาศในแต่ละภาคกันนะครับ ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดศรีสะเกษ และก็ทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร และทางจังหวัดสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดจันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และทางจังหวัดนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดระนองและทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คพื้นที่เสี่ยงนะครับ หลังจากที่พายุไต้ฝุ่นแมตโมได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง แถวทางมณฑลกวางตุ้งของทางประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลัดเลาะตามแนวชายฝั่งต่อ นะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับทางช่วงเวียดนาม แล้วก็เคลื่อนตัวผ่านทางช่วงเวียดนามนะครับ ประมาณช่วงสายๆบ่ายๆของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะส่งผลนะครับทำให้ปริมาณของฝนนะครับก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ทางประเทศไทยนะครับ บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนๆหน่อยนะครับ จากคาดการณ์ของโมเดลนะครับ จากอิทธิพลของมรสุมที่มีมาจากทางตะวันตกค่อนทางเหนือ นะครับเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ พื้นที่เสี่ยงนะครับก็จะอยู่ตามโซนตั้งแต่ทางมุกดาหารนะขึ้นไป ทางนอยหอยท่านะครับ ทางป่าปากน้อยทางจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับ ทางกุสุมานกรุงศรีทางช่วงท่าแร่โคกกลางคำพอกคำเตยนะครับ แล้วก็ทางช่วงเสาเล้าใหญ่ทางนาดีนาคำนะครับ นาว่าทางบ้านสามัคคีนะครับ ทางนาจารทางอำเภออากาศอำนวยบ้านก่อ ทางคำไห้นะครับ แถวทางพนมสารคาม นะครับ ทางขออภัยครับทางจังหวัดนครพนมนะครับ แถวทางอำเภอท่าอุเทนนะครับทำคำนกกก ทางดอนดูทางท่ากกต้องนะครับทำสมบูรณ์ แล้วก็ทางซีรีขันธ์นะครับ ทางชัยพรทางคำภูทางพรเจริญทุ่งสว่างโซ่พิสัยเหล่าเจริญดงหวายบ้านดุงนะครับ ทางคำชนสว่างแดนดินบ้านเดือนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงหัวขบวนที่จะเข้ามาแล้วก็ทางโซนจังหวัดหนองคายบึงกาฬ นะครับ ก็มีเสี่ยงอยู่ในบางพื้นที่ แล้วก็ทางด้านรับมรสุมครับก็คือทางช่วงแม่ฮ่องสอน นะครับ ทางช่วงภาคเหนือฝั่งตะวันตกครับด้านรับมรสุมนะครับ ทางแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดตากนะครับแม่สอดเจดีย์โคบพระนะครับ แล้วก็ทางภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ ทางช่วงภาคตะวันออก จันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ ทางช่วงพัทยานะครับ ทางแกลง ทางสระแก้วทางปราจีนบุรีนะครับ ก็มีโอกาสเสี่ยงอยู่นะครับในช่วงประมาณตี 4ของวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณช่วงเช้ามืดนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถวทางเกาะ2จังหวัดระนองนะครับ แถวทางตะกั่วป่าทางคุระบุรีนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็พอตกในช่วงประมาณคาดว่าในช่วงเย็นๆเนี่ย ในช่วงเย็นๆของวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนน่าจะเยอะนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีตกหนัก ในบางแห่งโดยเฉพาะทางอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็อีสานตอนกลางแถวทางชัยภูมิ แถวทางจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสตกหนักขอนแก่นมหาสารคามหัวขั้วจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ ประมาณเวิร์กเนี่ยนะครับประมาณ 4 5 6 จังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ทางช่วงภาคเหนือนะครับ แถวทางตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนจังหวัดตาก อันนี้เตรียมตัวเลย นะครับ แล้วก็ทางภาคกลางก็จะมีตกกระจายตัวเล็กน้อย กระจายตัวโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ทางอีสานตอนล่างในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกาตั้งแต่ทางอุบลทางอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์ แล้วก็รวมถึงทางบุรีรัมย์นะครับ ก็มีโอกาสทางชัยภูมิทางขอนแก่น นะครับ ก็เตรียมตัวรับมือนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ